สวัสดีตอนเช้าครับ ไก่แจ้ทอมแทมวันนี้นำเสนอน้องไก่สีทองครับ ผู้หนึ่งเมียสอง หล่อมากเลยนะครับ สวยมากเลยครับ สีทองนะครับ ตัวต้องเป็นสีทองหางดำนะครับ ไม่มีหมกไม่มีสร้อยไม่เป็นติดดำนะครับ แล้วก็ปีกต้องไม่แลบขาวนะครับ หน้าหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ ทองขึ้นหรือทองลงครับ แต่ทองทอมแทมขอนแก่นยังคงที่เสมอครับ เชิญเพื่อนๆมาเลี้ยงน้องไก่กันเยอะๆครับ สวยตัวเมียตัวนี้สวยครับ ตัวผู้ก็หล่อ แต่ไม่เคยลงดินครับ อาจจะตกอกตกใจนิดนึง นี่บรรยากาศยามเช้าก็จะมานี่ครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ส่งน้องไก่สีทองให้เพื่อนๆได้ชมครับ ขอบคุณครับ